ระยะที่อะโวคาโด แตกช่อแต่ยังไม่บานนี้ เราจะมีวิธีการดูแลบำรุงรักษาอย่างไร อากาศหนาวเริ่มคลายตัว เริ่มเข้าสู่ฤดูร้อน และเราก็สร้างความเครียดนะครับ เราก็สร้างความเครียดเพิ่มให้อีกหนึ่งอย่างก็คือ งดน้ำทางดินโดยเด็ดขาด ไม่รดน้ำใด ๆ เลยนะครับ เป็นระยะเวลาเดือนกว่าเกือบสองเดือนแล้วนะครับเราก็จะเห็นตุ่มตาดอกเหล่านี้ฟอร์มตัวขึ้นมา หลังจากนั้นมันก็มีการพัฒนาฟอร์มตาดอกขึ้นมาเรื่อยๆ หลังจากนั้นแล้วมันก็เริ่มคลี่กลางออกในลักษณะนี้แต่ยังไม่บาน นะครับ เมื่อมาเริ่มคลี่กลางลักษณะอย่างนี้ ส่วนที่มันส่วนที่เป็นช่อดอกนั้น มันก็คือเนื้อเยื่ออ่อนๆนั่นเอง เนื้อเยื่ออ่อนๆเหล่านี้ก็จะเป็นอาหารโอชะของเชื้อรา เพลี้ยไฟ ไรแดง และก็ของแมลงนะการบำรุงดูแลอะโวคาโดนั้นเราดูแลตั้งแต่ เริ่มเห็นฟอร์มตาดอกแล้ว เมื่อฟอร์มตาดอกมีการพัฒนามากยิ่งขึ้น จนในที่สุดมันก็เริ่มแตกช่อ นะครับแตกช่อในลักษณะอย่างนี้ แต่ว่ายังไม่บาน เราก็ดูแลตั้งแต่ฟอร์มตาดอกจนถึงระยะที่ช่วงดอกบานนะครับ เราก็ใช้สูตรเดียวกันนั่นก็คือใช้สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหกหรือใครจะใช้ศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่เพิ่มอีกก็ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างละสองช้อนแกงก็ได้หรือรวมกันแล้วไม่เกินห้าช้อนแกงก็ได้สิ่งสำคัญอีกตัวหนึ่งที่จะช่วยให้เกสรตัวผู้เกสรตัวเมียและช่อดอกของเราแข็งแรงสมบูรณ์ ก็คือแคลเซียมโบรอนนะครับ ก็จะทำให้องค์ประกอบของดอกนั้นมีฟอร์มที่สวยงามมีก้านชูละอองที่แข็งแรงมีรังไข่ที่แข็งแรงนะครับ นอกจากเราจะบำรุงพวกดอกเหล่านี้แล้วเราก็มีการป้องกันการป้องกันเหล่านี้เราก็อาจจะใส่น้ำที่เราเกิดจากการแช่ยาฉุนยาเส้นพวกนี้การปราบเพลี้ยไฟไรแดงหรือแมลงอื่นที่จะมารบกวนการใช้เคมีกับชีวภาพนั้นนะครับ เคมีนั้นก็ใช้ได้ดีเช่นเดียวกันในกรณีที่มันเกิดขึ้นมาและระบาดอย่างรวดเร็วเราก็สามารถใช้เคมีได้แต่ถ้าหากว่าเราปลูกจำนวนเล็กน้อยและก็การระบาดยังไม่เห็นกันเราก็สามารถป้องกันโดยการใช้ชีวภาพได้นะครับ นั้นเราจะฉีดเช้าฉีดเย็นฉีดบ่ายอะไรก็ได้แต่ถ้าหากว่าเราผสมเราผสมพวกน้ำหมักชีวภาพเราก็ควรจะเลือกเวลาในการฉีดอาจจะฉีดในตอนเช้าหรือฉีดในตอนเย็นผลทำไมต้องฉีดนะครับไม่ฉีดได้ไหม ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงรอยต่อระหว่างอากาศหนาวและก็อากาศร้อนในช่วงกลางวันนั้นอากาศร้อน ตอนกลางคืนและตอนเช้าอากาศเย็น สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ น้ำค้างนั่นเอง น้ำค้างเหล่านี้ก็จะมาจับมาเกาะตรงช่อดอกของเราตรงใบของเรา มันก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดเชื้อรา ราที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ก็คือราน้ำค้างนั่นเอง เพราะฉะนั้นหลายคนอาจจะพบประสบปัญหาว่าดอกเต็มต้นแต่ไม่ได้ผลเลยแม้แต่ผลเดียวเกิดจากอะไร นะครับ เชื้อราก็เป็นสาเหตุหนึ่ง ที่ทำให้ เราไม่ได้ผลเช่นเดียวกัน สาเหตุอื่นนั้นก็จะทยอยนำมาตอบให้ท่านผู้ชมได้เรียนรู้ร่วมกันนะครับ